ขอไปก่อนนะ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคสบายดีค่ะ
อันนี้คือน้ำใจค่ะ
ค่ะ
เนาะ จ้า จ้า ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยทุกคนค่ะ ถูกเลขถูกหวย และอย่าลืมซื้อเลขด้วยนะ ล่างบนด้วยนะ ที่บอก
ล่างบน
จะได้สวยดูดีเหมือนน้องคนตรงกลางนี่เห็นไหม แล้วก็คุณพี่
ขอบคุณมากเลยค่ะ
คุณพี่สองสามคนด้วย
จ้า จ้า
บอกคือเคล็ดลับที่แท้จริงคือน้องออนจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเนาะ คือจะไปเลย คือน้องออนจ้ะ น้องออน
อายุเท่าไหร่ก็ช่าง แต่น้องออน
น้องออนค่ะ น้องออน สาวไทยบ้านเซโน ประเทศลาว แขวงสะหวันนะเขต คนบ้านเฮาเอง
โอเค
ค่ะ โอเค
จ้า สวัสดีค่ะ
จ้า
บ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบายค่ะ คนบ้านเฮาเอง
จ้า สบายดี
โดย
เนี่ย มาแต่ไสน้องออนเหรอคะ น้องออนออกกำลังกายเหมือนเดิม และน้องออนก็ชอบเดิน เพราะเอาสุขภาพให้มันแข็งแรง แล้วเราจะได้แข็งแรง เราจะได้ไม่มีพยาธิพะเยาเจ็บไข้ได้ป่วย เราจะได้แข็งแรงไงคะ มีความสุข สันติสุข เนี่ย ภูมิใจไหมที่ได้มาเจอน้องออน ภูมิใจไหมล่ะ ที่ได้รู้เคล็ดลับและสูตรที่แข็งแรง สุขภาพเราดี เราก็ต้อง
แต่ว่าจะหุ่นเฟี้ยว
ออกกำลังกายให้น้องออนเซ็กซี่ไหม
เซ็กซี่ เซ็กซี่
ไหม อยากหุ่นดีดูดีเหมือนน้องออนไหม เราก็ต้องลุกหมั่นออกกำลังกายแล้วก็เดิน
เดินทุกวัน
แล้วก็ใช่ค่ะ แล้วก็ทานนะคะ ทานอาหารเนี่ยเราก็จะบางครั้งเราก็จะทานตำหน่อย ทานแบบเป็นส้มตำเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ เพื่อผิวไง เพื่อผิวเรา แล้วเราก็ทานของเย็นถ้ามันร้อน แต่ถ้าอากาศหนาวเราก็ทานแบบว่าอุ่นๆ น้ำอุ่นมั่งอย่างเงี้ยค่ะ ดีไหมล่ะ และสุขภาพผิวพรรณเราก็จะไม่ได้เสีย เราจะได้รักษาได้ และในเมื่อเราดูดี แล้วบุคลิกเราดี สุขภาพเราดี เราก็ไม่ต้องเจ็บไข้ได้โซ เราก็ไม่ต้องไปรักษาเข้าโรงพยาบาลให้เสียเวลา เพราะเราต้องทำมาหากิน ใช่ไหม น้องออนพูดถูกไหมล่ะคะ
พูดถูก
แน่ ถ้าดูดีเหมือนน้องออน อะไรอะไรก็ดีเนาะ แน่ ถ้าเราสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วย เออ
แม่
น้องออนพูดไทยเลยเนาะ
ค่ะ น้องออนเว้าไทย เว้าลาวก็ได้ เว้าไทยก็ได้ เว้าลาวก็ได้
เคยไปไทยบ่ คือเว้าไทย
น้องออนเคยไปอยู่เมืองไทยตั้งแต่เล็กจนโต ไปอยู่ตั้งแต่ตัวเล็กๆ ประมาณ 8-9 ปี ตอนนั้น 7 ปี 8 ปี 9 ปี ตอนนั้นเรียน ป.2 ก็ประมาณ 8 ปีเนาะ 9 ปี ไปเติบโตที่โน่นจ้ะ ก็ได้ความรู้มาแบบเพื่อให้บ้านเมืองเราอยู่ที่สะหวันนะเขตประเทศลาว แต่คนจริงแล้วไม่ใช่คนไทยหรอก เป็นคนแบบว่า มีเชื้อสายพ่อแม่พี่น้องอยู่ประเทศไทย ค่ะ เขาอยู่โน่นจ้ะ ใช่ใช่ แล้วก็เลยพูดไทยเพราะชัดแจ๋วอย่างนี้ แล้วก็เว้าลาวก็ได้
แถมสวยด้วย
เว้าอีสาน
สวย
ค่ะ
อันขออนุญาตถามหน้า อันครีมหยังเนาะใส่คือว่า
อ๋อ หน้าน้องออน ผิวน้องออนเด้อ น้องออนเป็นคนใช้ครีมแบบคนผิวมันดี หมายความว่าผิวดีเนาะ น้องออนเป็นคนใช้ครีมใช้ผิวหยังกะโอเคดีหมดจังซี่ ก็เลยบ่สามารถที่จะบอกได้ว่า
เฮาใส่ครีมหยัง
เออ เฮาใส่ครีมหยัง เพราะเฮารักษาสุขภาพทางในเฮา คือแค่ว่าเฮาสุขกายสุขใจ เฮาสุขกายแล้วก็สุขใจ สุข ຄົນສຸກທາງໃນ ສຸກກາຍສຸກໃຈ ແລ້ວກໍສຸກທາງໃນ ໃນເມື່ອເຮົາຮັກສາສຸຂະພາບດີ
สวยข้างในสู่ภายนอก
นอก เออ สวยข้างในสู่ภายนอกเนาะ โอเค สวยข้างในและก็สู่ภายนอก เพราะฉะนั้นอยากดูดีเหมือนน้องออน เราก็ต้องหมั่นออกกำลังกายและรักษาตัวเอง
ใช่
อย่างนี้ ใช่เนาะ ดูแลตัวเอง เราก็จะได้ดูดี อย่างคนเนี้ย น้องคนตรงกลางนี่ก็เนี่ย เห็นไหม แสดงว่ารักษาตัวเองดูดี คือว่าใช้ได้
สวยไหม
เขารู้จักวิชารักษาและการนุ่งห่มเราต้องสะอาดสะอ้าน เราก็ต้องเป็นคนสะอาดสะอ้าน
ງາມ ງາມບໍ່?
แล้วก็สวยดูดีอย่างน้องคนตรงกลางๆ เนี้ยค่ะ ใช่ไหม แต่คุณพี่สองคนนี้ก็โอเคแล้ว แต่รักษาไปอย่างนี้ได้เคล็ดลับไปแล้ว เราก็ไปรักษาเนื้อหนัง
ສະແດງວ່າພວກນ້ອງໄປຖ່າຍຄລິບຕ້ອງຍ່າງໄປແມ່ນບໍ່?
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าน้องออนน่ะ คนอื่นเขาไม่ได้เดินแบบน้องออนหรอก น้องออนเมารถแพ้รถ ก็เลย
เดิน
เดินดีกว่าค่ะ เพราะมันได้สุขภาพแข็งแรง
อายุกี่ปีแล้วน้องออน
อ๋อ น้องออนเหรอคะ อายุนะ อายุน้องออนน่ะ 30 37 38 แล้ว อายุมากแล้ว
ยังสวย
จ้ะ 37 38 แล้วค่ะ ย่าง 39 แล้วจ้ะ จ้ะ จ้ะ 38 39 37 38 39 คือ 38 ย่าง 39
ບໍ່ແມ່ນບອກເລກບໍ່ 38 39
ค่ะ อยากน่า ถ้าอยากให้ซื้อหวย น้องออนอยากให้ซื้อ ถ้าอยากให้ซื้อหวยวันนี้ จริงๆ และตรงๆ นะ ปลา หมา แล้วก็งูกับลิง
แค่นี้ ຄືຫຼາຍປອງແທ້
ค่ะ
ປາ
ปลา หมา ลิง งู แค่นี้ไม่เยอะนะ ปลา
ลิง งู
เออ ปลา แล้วก็หมา แล้วก็ลิงกับงู แค่นี้ค่ะ โอ้ เลขลาวค่ะ โอ้ ถ้าอยากซื้อเวียดด้วยก็ได้ อย่างเงี้ย แต่อย่าลืมซื้อ ถ้าอยากซื้อเลขค่ะ โอเค แค่นี้ก็จะขอลาแล้วนะ
โอเค
พอจะกลับ เพราะมันเวลามันไม่คอยจ้า
จ้า
ค่ะ ค่ะ
ຊິໄປທາງໃດເນາະ?
ให้โชคดี กลับบ้านค่ะ บ้านก็ไปทางโน้น ทางค่ายทหาร
ໂອ້
บ้านเกิด บ้านพ่อ มูลพ่อมูลแม่ เฮือนพ่อเฮือนแม่ ดินพ่อดินแม่ บ้านพ่อบ้านแม่ เป็นบ้านมูล แต่พ่อเสียแล้วกับน้อง แต่น้องออนน่ะ คือมีพ่อแม่อยู่ที่ประเทศลาว แต่ไปโตที่ประเทศไทย
โดย
ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนรู้ว่าน้องออนก็เป็นเชื้อชาติลาวไทย ค่ะ โอเคนะ
ເຈົ້າຫາໄປຊື້ກາເຟນົມໃຫ້ໃນຮ້ານເອື້ອຍງົວບໍ?
ก็คือไปซื้อได้ทั่วไป เพราะน้องออนกินแบบเคล็ดลับ ส่วนมากเขาให้เคล็ดลับในการซื้อกาแฟนมกินน่ะ
ເຈົ້າຮູ້ວ່າຮ້ານເອື້ອຍງົວ?
รู้ค่ะ
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ຝາກບອກໄວ້ເດີວ່າ ສາວເມຍໃຫ້ເຈົ້າມາຊື້ກາເຟຮ້ານ ບອກຂ້ອຍມາຊື້ກາເຟຮ້ານເຈົ້າວ່າຊີ້.
โอเคค่ะ
ໂອເຄ ຊິເອົາໃຫ້ຊື້ກາເຟນົມ.
จ้า จ้า ค่ะ ค่ะ
ໂອເຄ
โอเคค่ะ
ຍ່າງໄປຈະໄດ້ຫຸ່ນຟ້ຽວໆ ວ່າຊັ້ນຊະ.
ค่ะ อ๋อ น้องออนเหรอคะ ถ้าออกจากนี้น้องออนก็จะเดินกลับบ้าน เพราะว่าไม่ไปต่อแล้ว เพราะมันเต็มที่แล้วไง เราก็จะไม่ไปต่อ ก็จะเดินกลับบ้าน
ถ่ายคลิปมันต้องได้ 10 นาทีไง
อ๋อค่ะ อ๋อ อยากได้รู้เคล็ดลับ ก็น้องออนบอกว่า ถ้าอยากดูดีเหมือนน้องออนนะ ให้รักษาสุขภาพ ออกกำลังกาย แล้วก็ดื่มทานตำอะไรเงี้ย
ເອົາ ຮູ້ແລ້ວ ເຄັດລັບນີ້ ເຈົ້າເຮັດໄຮ່ເຮັດນາຢູ່ບໍ່?
อ๋อ น้องออนเหรอคะ แต่ก่อนน้องออนเป็นคนทำไร่ทำนา แต่ช่วงนี้น้องออนไม่ได้ค่อยทำไร่ทำนา เพราะว่าสุขภาพไม่มีใครดูแลแม่แล้วก็หลาน ก็เลยไม่ค่อยได้ทำนา แต่ปกติเป็นคนเก่งนะ เป็นคนทำไร่ทำนา
แม่เฒ่าแล้วบ่
อะไรคะ แม่ก็อายุมากแล้วนะ เขาก็ป่วย ตั้งแต่พ่อไม่สบายเขาก็ป่วยนะ ค่ะ เขาป่วยอะไรเงี้ย แต่เขาก็อยู่ด้วยกับยากับอะไร เพราะน้องที่บ้านเขาเลี้ยง จ้ะเนาะ เออ น้องเขาเลี้ยง น้องเลี้ยงแม่ น้องเขาไปได้ดีที่ผัวฝรั่ง เขาก็เลี้ยงแม่
โอ้
ค่ะ
ก็คือข้าวนี่ซื้อกินเอาบ่
ข้าวก็ทำนามั่ง แล้วก็น้องเขาแบบ เขาอะเป็นคนได้ดี น้องสาวน้องอะ เขาเป็นคนได้ดี ได้ผัวฝรั่ง เขาเลี้ยงแม่ เลี้ยงครอบครัว แต่ว่าส่วนน้องออนก็หากินเพื่อปากน้องออน แล้วก็ดูแลน้องออน เพราะน้องออนก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่ที่ดูดีดูดี ก็คือเราเดินออกกำลังกายรักษาตัวเองอย่างที่พูดแหละ
เดิน เดิน เดินทุกวัน
ค่ะ ทุกวัน
คนขยัน
ค่ะ
คนขยัน
เอา โอเค ขอไปก่อนนะ
โอเค
ค่ะ ขอบคุณ
สบายดีค่ะ
อันนี้คือน้ำใจค่ะ
จ้า
ค่ะ
เนาะ จ้า จ้า ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยทุกคนจ้า ถูกเลขถูกหวย และอย่าลืมซื้อเลขด้วยนะ ล่างบนด้วยนะ ที่บอก
ล่างบน เลขลาวเนาะ
เลขลาว แต่ไม่พลาด งูลิง แล้วก็หมากับปลา แต่ต้องซื้อล่างบนค่ะ แล้วอย่าลืมนะ โอเคจ้า จ้า จ้า แล้วจะได้สวยดูดีเหมือนน้องคนตรงกลางนี่ เห็นไหม แล้วก็คุณพี่
ขอบคุณมากเลยค่ะ
คุณพี่สองสามคนด้วย
จ้า
จ้า
ก็คือเคล็ดลับที่แท้จริงคือน้องออนจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเนาะ คือจะไปเลย คือน้องออนจ้ะ น้องออน
อายุเท่าไหร่ก็ช่าง แต่น้องออน
น้องออนค่ะ น้องออน สาวไทยบ้านเซโน ประเทศลาว แขวงสะหวันนะเขต คนบ้านเฮาเอง
โอเค
ค่ะ โอเค
จ้า สวัสดีค่ะ
จ้า บ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบายค่ะ คนบ้านเฮาเอง
จ้า จ้า
มาพวกเพิ่นก็สนุกสนานเนาะ
เออ ม่วนไหม สนุกสนานไหมล่ะ
แม่น มีความสุข
โอเค นะ จะให้ร้องเพลงให้ฟัง ให้ทิปนะ ถ้าให้ร้องเพลง
เพลงหยัง เพลงหยัง
ให้ทิปนะ เข้าใจไหม อยากฟังเพลงอะไรคะ จินตหรา
จินตหราเพลงหยังเนาะ
หรือว่าเพลงลูกทุ่งอย่างอื่น หรืออะไร
บ่เป็นหยังซั่น เดี๋ยวพี่ ค่ะ ติดเพิ่นเนาะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายเนาะ
บ๊ายบาย จ้า
สวยปังๆ รวยๆ ทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาค่ะ
จ้า
แล้วจะดูดีเหมือนคุณพี่เขาสามคนเนี้ย
กำลังบอกว่าพี่หนูตรงกลาง
เออ โอเคเนาะ บ๊ายบาย
จ้า
จ้า บ๊ายบาย
จ้า
โอ้ย นะคะ ก็พ้อเพิ่นว่าซั่นซะ
แม่น
เอา บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้เพิ่นได้เมือก่อน
แม่น เพิ่นกะสิ
เปียกฝนเนาะ
มักย่างเนาะ มักย่างตลอด หรือว่ามักเดิน
โชคดีมากที่เราได้เจอกัน
แม่
จ้า จ้า
ดีคือกันเด้อ
โดย
ว่าโชคดีได้เจอกันเนาะ คือ
พุ่น
หยอกเพิ่นเด้ อันนี้เฮาไปอยู่เซโนแล้วพี่น้อง
แม่น แม่น
อันนี้ก็สิแม่เข้าฮ้านอัน อันนี้ยังไม่ได้สาบัวผมบ่ได้หวี
บ่ได้หวีบ่
แม่น
ปาดโต สบายดีสาวตา งามคือเก่า งามคือเก่า เออ เนาะ พุ่น ทางเอื้อยเพิ่นกะถือว่าเพิ่นมักย่างเนาะ หรือว่ามักย่างมักเดินไป ມັກອອກກຳລັງກາຍ ຜິວພັນຈະໄດ້ດີເນາະ ຫຸ່ນຈະໄດ້ດີເພິ່ນວ່າ. ກໍມາເຈີເພິ່ນບັງເອີນ ພໍ່ແມ່ພີ່น้องเอ้ยเนาะ กะทางเอื้อยเพิ่นกะถือว่าขอเงิน หรือว่าซื้อน้ำซื้อในเนาะ เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นกะถือว่าย่างเมือเฮือนเนาะ หรือว่าเดินกลับบ้านนั่นแหละเนาะ จั่งใดกะสาวบัวกะสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ กะฝากติดตามสาวบัวแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ พอมีกำลังใจ หรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆ เนาะ สาวบัวกะสิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี